กูสุพรรณบุรี ค่ะทุกคนวันนี้เราจะไป ฉลองตรุษจีนกันที่สุพรรณบุรีนะคะ เราจะไปกินหมูเห็ดเป็ดไก่กันค่ะ วันนี้เรามีคนขับรถให้นะคะ คนขับรถของเราคือ น้องสาวผู้น่ารักของเราเองจะเลยขับไป ก็คือน้องเมย์นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้นอกจากจะไปกินหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วเราจะไปทำอะไรกันอีก เราก็จะไปเล่นกัน
ก็พอกินหมูเห็ดเป็ดไก่เสร็จแล้วก็กินหมูเห็ดเป็ดไก่อีก
อ๋อเราก็กินแล้วกินอีก
ก็วนไปแบบนี้แหละ
อ๋อ กินวนไปหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วเราจะไปเล่นกับหลานค่ะ แต่ว่าหลานจะมาพรุ่งนี้มาเสาร์อาทิตย์ อืมนี่แหละก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะทำกันในคลิปนี้นะจ๊ะทุกคน เราก็มาวิ่งที่เส้นบางบัวทองค่ะ อยู่หน้าบิ๊กคิงบางใหญ่นะคะ แล้วฝั่งคือเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ จากหน้าเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็วิ่งตรงไปเลยค่ะ พอ พอถึงหัวมุมที่มันจะเข้าแบบเขตโซนต่างจังหวัดใช่ไหมทุกคนเราก็จะเจอกับร้านไทยวัสดุนะจ๊ะ นี่ พอแบบเออจะเลี้ยวตามหัวมุมจังหวัดต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคเขาก็เราก็จะเริ่มเห็นป้ายบอกทางไปสุพรรณบุรีนะคะทุกคนป้ายใหญ่มาก เนี่ยอันนี้ ป้ายใหญ่มากค่ะทุกคนกลัวคนสุพรรณหลงค่ะ เราก็จะต้องเตรียมชิดซ้ายนะคะ อืม ก็แถวนี้ก็จะมีรถเยอะนะคะทุกคนรถแบบรถพ่วงรถอะไรอย่างงี้ก็ขับระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ปาดเข้าซ้ายนะจ๊ะทุกคน ใช้คำว่าปาด <laughs> สุพรรณบุรีขับรถจ้า แล้วพอ เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็จะวิ่งตรงยาวๆเลยค่ะ พี่สายตัดวิดีโอแบบกอภาพไม่เป็นเลย เดี๋ยวต้องไปซ้อมกรอ กูสุพรรณบุรี นี่ค่ะ แล้วพอเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน อย่างที่บอกก็จะเป็นถนนเส้นใหญ่แล้วเราก็วิ่งตรงไปอย่างเดียวเลยจ้า แกงใต้ก็มีนะจ๊ะ มีแมคโดนัลล์ มีอะไรอ่ะ มี มีร้านก๋วยเตี๋ยว อ่า มีอเวนิวอะไรต่างๆ เออ มีปั๊มให้เลือกหลายปั๊มอยู่นะจ๊ะ แล้วก็แต่โดยปกตินะคะ มินอาก็จะมาแวะที่ปั๊มนี้ค่ะทุกคน ปตท.อันนี้นะจ๊ะ นางจะมีข้าวแกงแม่เสียนอยู่ค่ะ ซึ่งเป็นข้าวแกงสุพรรณนะจ๊ะ ก็คือเป็นของแบบ สดใหม่อร่อยสะดวกอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ทัน ประมาณนี้ นี่ค่ะเราก็จะมาเจอป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรี เย้ นี่นะคะพอเราขับมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะถึงแยกตรงนี้จะเขียนว่าบางปลามาค่ะทุกคนถ้าอยากจะแวะซื้อสาลี่แม่บวยก็ให้เลี้ยวไปที่แยกนี้นะจ๊ะ สาลี่เนี่ยจะมีดังๆอยู่สองเจ้าก็คือแม่บวยกับเอกชัยใช่ปะ ส่วนตัวเราชอบแม่บวย และหลายๆคนน่ะก็อาจจะชอบแม่บวยจ้า แต่ถ้าสะดวกนะคะแวะซื้อขากลับก็จะเป็นฝั่งนู้นเป็นเอกชัยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีดอกเฟื่องฟ้า นะคะ โอเคค่ะทุกคน แล้วเมื่อกี้เราก็ มันเป็นปัญหาการสื่อสารจ้ะเมื่อกี้เราก็แวะบ้านเพื่อนของตาเล็กนะคะและเราก็ได้รับผักมาเป็นผักอะไรเอ่ยถั่วฝักยาวแล้วก็ผักชีจ้า โอ้ยสาระแหน่ด้วยเหรอดีงามมากเลยแล้วเราก็เริ่มพูดจนเราแบบเจ็บคอแล้วอะ